ไปดูถูกมันว่ามันง่ายไงล่ะ
ไอ้ซอมบี้แม่งเยอะเฮียเลยว่ะไม่ไปจากนี้กูตายแล้ว แม่งโคตรเยอะเลย ไอ้เกมสกรรมที่ผมเล่นกับพี่กั๊กซอมบี้โคตรเยอะเลยเยอะชิบหายเลย เหี้ย ไปพี่กั๊กให้พี่กั๊กรับรับมือกับซอมบี้ไปเดี๋ยวพันเดินคุยของให้
I will regret every
พลาดแล้วพี่กั๊กออกเกมแล้ว พี่กั๊กออกเกมผมก็ไปอาบแล้ว ไกด์เป็นคนจีน
นั่น
ไกด์คนจีนพูดไทยได้ผมว่า ผมผมว่าแล้วกับสำเนียงท่าทางคนนี้เหมือนคนจีนที่พยายามพูดไทย ผมเคยเจอ เจอนี่อยู่ไอ้ไกด์ ไกด์คนจีนที่ภูเก็ตอะ ไอ้เหี้ยแม่งจีนแท้ๆเลยนะไอ้สัสแต่แม่งพยายามพูดภาษาไทยก็พูดได้ แม่งบอกแม่งเข้าคอร์สเรียนภาษาไทย
โค้ช ภาษาไทยกับภาษาจีน
แม่งบอกแม่งเข้าคอร์สเรียนภาษาไทยมาหลายปีเลยก่อน ก่อนที่ไอ้นี่ และไอ้โรงเรียนรับสอนภาษาไทยให้ไกด์คนจีนแหละแม่งคือโรงเรียนรับสอนภาษาจีนให้ให้กับคนไทยอ่ะ ไอ้เหี้ย
How pathetic. You'll soon be torn apart by my teeth. If you want to leave this house, you'll have to die to do so.
ดูดิ
แอดมินบอกว่ากด เอฟ หนึ่ง เชียร์เล่น เล่นหลายเกมเกินมึนกับการกดปุ่มไหม
I shall I, as the keeper of this land, cannot be defeated.
มึงไปขโมยจากใครมา Advanced Sniper Bullet
How pathetic. You'll soon be torn apart by my teeth. If you want to leave this house, you'll have to die to do so.
สี่นาทีห้าสิบแปด